อย่าเอาฝ่ามือปิดท้องฟ้ากว้าง อย่าเอาใบบัวปิดซากศพช้าง ความดีทุกอย่างที่เรากระทำ แม้นไม่มีใครเห็น ก็เป็นกรรมดี ความชั่วทุกอย่างที่เราทำไว้ แม้นไม่มีใครรู้ ก็เป็นกรรมชั่ว ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว ตราชั่งกรรมนั้น เที่ยงธรรมเสมอ จากบทความของธรรมวิชชาภิกษุณี ขอคารวะด้วยความเคารพครับ